ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด ก็วันนี้พาทุกคนมาชมของรูปปั้นของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่เปลี่ยนไป ท่าน เพราะว่าก็คงจะลอกสีเก่าออกแล้วก็ จะพ่นเป็นสีใหม่นั่งร้านตั้งใหม่หมด คงจะทำใหม่หมด ลอกสีใหม่คือ ที่ดูก็ว่าเป็นอะไรนะ หลวงปู่ว่าก็จะทำเป็นสีทอง ลอกสีเก่าออกจะเป็นสีทอง เคยดูทุกคนพาทุกคนมาชมกัน ด้านข้าง พาดูด้านข้างท่าน เดินดูรอบๆ เห็นไหม ก็ไม่ขึ้นแล้ว ก็ยังไม่เสร็จ ท่าน ขอความอัปเดตนะคนที่ธรรมอุทยานวันนี้ อัปเดตให้คนได้ชมกันคือเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็ธรรมอุทยานก็ จะเดินพาไปข้างในด้วย เงียบสนิท วัดธรรมอุทยานธรรม อุทยาน นะทุกคน รูปปั้นของปู่องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็เปลี่ยนไปเยอะ คือมันก็พอกขึ้นมาพอกปูนขึ้นมาอีก คือสังเกตเห็นนะทุกท่านคือเขาจะพอกเอาปูนคือ พอกปูนให้หนาขึ้น หนาขึ้น อัดให้หนาขึ้นไงทำให้องค์หลวงปู่ใหญ่ขึ้นหนาขึ้น ท่าน เห็นไหม ทำให้หนาขึ้น ทำให้หนาขึ้นทำให้ใหญ่ขึ้นอ่ะให้รูปใหญ่ขึ้นกว่าเก่า คือให้ขยายความใหญ่ขึ้นไง เห็นไหมคนทุกท่าน ให้หนาขึ้นใหญ่ขึ้น เปลี่ยนไปแล้วลอกสีทำใหม่ ทุกคน ก็พามาอัปเดตของ วัน นี้ของท่าน โอ้ แดดร้อนคน อ่ะพาเดินไปดู ทุกคน พาเดินดูธรรมอุทยานเปลี่ยนไปไหม ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วไม่ได้มาตั้งเป็นเดือน พาข้ามถนนมานะ เปลี่ยนเยอะ พามาเดินดูทุกคนทุกท่าน ก็เนี่ย ท่านรูปยืนของหลวงปู่ศิลา ก็ทำขึ้นใหม่ละเห็นไหม ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว วันไหนไม่รู้ก็จะ เอารูปหลวงปู่มาตั้งรูปยืนของหลวงปู่นะ ก็จะมี วิธีการอีกละ นะ นะคน เนี่ย เรื่องคนลาวมาเต็มเลยมันนะใส่ผ้าสิ้น อันนี้ก็เงียบเหงา เงียบ คนมาก็ไม่มาก เงียบ คนลาว ทุกคน ประเทศลาวก็มา นะมีรูป จริงขององค์หลวงปู่ยืนอยู่ด้วยเห็นไหม คนก็เข้ามาทางฝั่งนู้น มี รูปองค์ยืนของหลวงปู่ด้วย ทุกคนเห็นไหมที่เปลี่ยนไป บรรยากาศตรงนี้ ก็เย็นสบายดีทุกคน บรรยากาศของวันนี้นะทุกคนทุกท่านที่ธรรมอุทยาน เก็บบรรยากาศทุกคนได้ทนทุกซอกทุกมุมกัน ไปดูด้านนอกดูกันทุกคน นะ ถ่ายจากนี้เข้าไปนี่ ซูมจากนี้เข้าไป เดินดูรอบๆ อัปเดตมาอัปเดต เขียวลานจอดรถทุกคน ก็ปะปาย มาดูที่ถมใหม่นี่ คน ที่ว่าซื้อแล้วถมใหม่ ก็ มาเยอะเหมือนกันนะรถวันนี้ ช่วงประมาณเที่ยงแล้วนะชนท่าน พามาอัปเดตดู เทคอนกรีตตรงนี้แล้วทุกคน ฮะ นี่ห้องน้ำใหม่ ท่านเห็นไหม นี่ เป็นห้องน้ำใหม่ นี่ที่ว่าซื้อที่ไงจบคอนกรีตมานี่ไงที่ลานจอดรถเนี่ย นี่เป็นลานจอดรถเนี่ยตัวใหม่นี่ของใหม่นี่เห็นไหมทุกคน ขยายกว้างนะธรรมอุทยานโน้ไปถึงนู่นนะ ตรงนู้นจะสร้างเจดีย์นู่นนะ ไม่รู้จะวางฤกษ์ ศิลาฤกษ์ยามดีตอนไหนก็ไม่รู้ ก็ตอนนี้ก็ถมตรงนี้ไปก่อนไงเนี่ยถมลงแบบนี้ไปก่อนนี่เป็นลานจอดรถใหม่ตรงนี้ แล้วก็ลานจอดรถนะ ตรงนู้นเจดีนู้นไกลๆหน่อยจะทำเจดี นั่นแหละตรงนู้นน่ะ เนี่ยที่เจดีเนี่ยมีเวลาจอดรถทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย ที่ซื้อไว้นี่เป็นที่นะของธรรมอุทยานนี่ เอามาอัปเดตของวันนี้คุณ นะ ก็คนลาวข้ามมาประเทศลาวเยอะเหมือนกัน รถลาวสีขาวทะเบียนรถ สีขาวนี่ก็เป็นที่ลานจอดรถใหม่ พาเดินดูอ้อมๆให้หมด นานๆมาถ่ายทั้งทีรถลาวมี2คันทะเบียน รถประเทศลาวมีมา2คันฟอร์จูเนอร์แลนคันหนึ่งแล้วก็นิสสันคันหนึ่งเนี่ยทะเบียนลาวเนี่ย พามาอัปเดต ห้ามจำหน่ายสินค้าลอตเตอรี่ ก็แวบเข้ามานี่ คน
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
แวบเดินเข้ามานี่
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
เดินเข้า มานี่
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
คนก็ มากเห็นไหม มากราบขอพรกัน
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
มากราบ องค์หลวงปู่กัน
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
พามาอัปเดตของวันนี้นะครับผมทุกคนทุกท่าน ที่ธรรมอุทยาน ก็เปลี่ยนไปเยอะละ เดือนกว่าแล้วไม่ได้มาก็เปลี่ยนไปเยอะ คุณ เปลี่ยนไปมาก ใช่ไหม
You wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
ยิ่งเปลี่ยนไป มากแล้วก็
Mental health is confidence, dreams and some honestness.
เห็นพื้นที่เห็นทางอะไรก็
I'm not here to save the day, that's for you to take away.
กว้างขวางขึ้นไปหมดแล้ว
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
เนี่ยปลูกต้นไม้เหรอ
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
เห็นไหม
Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds.
ต้นไม้ก็ใหญ่ โต ไปหมดแล้ว
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
ก็คงจะจบคลิปอยู่แถว
Now that I've been put through hell,
ลานเนี่ยตรงที่ขอองค์ขอพรของ
I never got anyone's help.
ท้าวเวสสุวรรณกับ พญานาคเนี่ยนะ
I had to do it all myself.
สุวรรณนาคนาถเนี่ยนะทุกคน ทุกท่าน
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง
I got no love
YouTube บ่าวพล ทองคนได้ให้ผม
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
สักหนึ่งช่องด้วย นะครับผม ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับวัดกับวาและสถานที่
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ท่องเที่ยวต่างๆ ที่ผมได้ไปที่จังหวัดที่ผม
I got no love
ได้ไปที่ได้
for the fakeness.
เที่ยวว่า
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ถ่ายทอด เป็นคลิปลง ที่ช่องบ่าวพลทองคน อื่นให้ทุกคน ได้ชมกันฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็วัดไหนที่เป็นกระแสผมก็จะไปถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะยังไงก็ฝากกดติดตามให้ คนอีสานสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดนั่นละทุกอย่างแหละทุกคนฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผมยังไงก็ ให้คนอีสานสักหนึ่งช่องด้วยบ่าวพลทองคนลูกอีสาน เดี๋ยววันนี้ก็พามาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันบริเวณของธรรมอุทยานเป็นยังไงแบบไหน เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมอะไรเยอะไหมนะ ท่าน ไหนรูปปั้นหลวงปู่เงินไหมไกลๆเลย อ้าวยังไงก็ นี่เป็นแท่นที่จะทำที่ยืนของหลวงปู่เนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะต้นไม้ออกดอกเต็มไปหมดแล้วต้นไม้หนาวๆเย็นๆนั้นนะเอาฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวพลทองคนให้ผม อีสานทั้งหนึ่งช่องด้วยนะครับผมขอกราบสวัสดีแล้วครับผมจบที่ตรงนี้แหละครับผมกราบสวัสดีนะครับผม